สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ เลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ เมื่อนี้นะครับเลาะเป็นเลาะยังผ้าพี่น้องเลาะอยู่แถว Sabaidee นะครับ พี ดับเบิลยู Ranch นะครับของ น้องชายนะครับนั่นก็คือ เสี่ยเปียกนะครับเสี่ยเปียกนะครับ Sabaidee พี ดับเบิลยู Ranch นะครับบ้านกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อนี้เฮ้าพ่อกันอีกคลิปนะครับพ่อกันหลายคลิปได้ละเนาะนะครับอ่ะสวัสดีกันอีกรอบนะครับสวัสดีครับเสี่ยเปียก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ขากหลายแม่นี่นะครับนี่
<laughs>
มีของดีนำเสนอบอกหรือจังใด
มีมีมีแน่นอนครับวันนี้ครับ
มี มีแน่นอน
เออ
นะครับนี่ ยังคงอยู่ที่ Sabaidee นะครับ พี ดับเบิลยู Ranch นะครับบ้านกุดลาดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่คือ เสี่ยเปียกผู้หลงไหลนะครับบรามัน พันธุกรรมเด่นๆนะครับสายประกวดนะครับโดยเฉพาะบรามันแดงนะครับ สิให้เว้าถึงแม่นี่เด้เสี่ยเปียกคลิปนี้นะครับมีของดีนำเสนอเอาลองเว้าสู่พี่น้องเขาฟังแน่นะครับ
เอ่อ สำหรับแม่แม่นี่เนาะครับ
ครับ
พี่หนุ่มครับสำหรับแม่นี่เป็นเป็นแม่นำเข้าจากอเมริกาครับ
แม่นี่
แม่นี่ครับใช่ใช่ครับ
เฮาน้ำเฮาน้ำเข้าเองเลยบ่
เอ่อตัวนี้ต่อมือมาครับ
โอ้ต่อมือมา
เอ่อต่อมือมาครับ
โอ้
เอ่อเป็นแม่นำเข้าจากอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับ
อ๋อแล้วตีตรานี่ตีมาจากอเมริกาหรือว่าตีอยู่บ้านเรา
เอ่อเป็นแบรนด์จากอเมริกาครับผม
นี่ใช่ไหมที่ที่ตีมานี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ เป็นเบอร์เอ่อโลโก้แบรนด์เป็น เจ เอส นะครับ
เจ เอส
ครับ number ก็เป็น เก้าศูนย์สอง ทับสี่ครับ
โอ้โอ้ นี่เป็นงัวน้ำเข้าจากอเมริกาได้พี่น้องนะครับเอามาแบบตัวเป็นๆเลยบ่
เอามาแบบเอ่อตอนนั้น
ว่าแม่นมาเป็นหลอดมาสมอยู่บ้านเฮาตัว
เอ่อบอครับบอครับ <laughs> ตัวนี้เป็นมามาเป็นเป็นเลยครับต่อต่อมือจาก
เอามาเป็นงัวสาวเนาะตอนนั้นเนาะเป็นงัวรุ่นงัวสาวนี่แหละนะครับ
อ่าแมนแมนครับตอนนั้นงัวงัวสาวครับแมนครับ
นี่
เอ่อส่วนพันธุกรรม พันธุกรรมนี่แม่แม่นี้เป็นลูกวิสกี้หนึ่งทับสี่แปด วี แอล นะครับ วี แอลหนึ่ง
ลูกวิสกี้
อ่าวิวิสกี้ V
อ่า
วี แอล หนึ่งทับสี่แปด
ครับ
เอ่อส่วนแม่ของเขาอ่ะ แม่ของเขาเป็นวินครับ
วิน
อ่าเป็นวินเชสเตอร์
อ่าวินเชสเตอร์
ครับ
ก็คืองัว อยู่ที่นี่นะครับส่วนมากนี่เสี่ยเปียกสิจำ สายได้เบิดเลย
อ่าจำได้ครับเป็นเป็น
จำพ่อจำแม่สายไหนจำได้หมดแม้กระทั่ง
<laughs> ใช่ใช่ครับแม่นแม่นครับแม่นครับ
เด็กน้อยที่ อ่าเฮาถ่ายคลิปมาเมื่อกี้นี่ที่แล่เล่นอยู่เมื่อกี้นี่ก็จำได้เบิดเลยว่าเป็นลูกตัว่ใด
เอ อรุ่นลูกจำได้หมดเลยครับ <laughs> ทั้งทั้งรุ่นแม่ครับ
จำได้ นี่คือคนมักของแท้พี่น้องนะครับมาเว้าแม่นี่ต่อนะครับก็คือตอนเสี่ยเปียกซื้อมานี่เป็นงัวสาวบ่
<laughs> เอ่อตอนซื้อมานี่เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูก
เป็นแม่ลูกใช่ครับ
อ๋อมีลูกติดมาด้วย
มีลูกติดมาด้วยครับ ลูกแรกครับ
อ๋อ ลูกแรกเป็นตัวเมีย
ลูกแรกเป็น เอส จี ตองหนึ่งทับหนึ่งครับ
เอส จี ตองหนึ่งทับหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวเมียใช่ไหม
ลูก เป็นตัวเมียใช่ครับ เป็นตัวเมีย
ตัวตัวไหนลูกแรกมัน
ลูกแรกอยู่ด้านหลังนี่ครับด้านหลังเออด้านหลังนี่ครับใช่ครับ
อันนี้นี่นี่นี่ใช่ไหม โอ้
ลูกแรกอยู่ด้านหลังแม่กับลูกอยู่คู่กันเลยครับ แม่กับลูกอุ้มท้องพร้อมกันใช่ครับ
แม่แม่ลูกคู่กันเลย นี่เป็นลูกตัวแรกเลยใช่ไหมที่ตอนนั้นติดท้องมาหรือว่า
อันนี้
ว่าเป็นเป็นมาเป็นสองตัวคู่
มาสองตัวครับ ลูกเดินตาม
โอ้โหลูกเดินตาม
ลูกเออลูกเดินตามมา
ได้กี่เดือนที่ตอนนั้นจำได้ไหมตอนตอนลูกมัน
เออจำได้สัก สักสี่เดือนครับ
สี่เดือน
สี่เดือนใช่ครับ
โอ้เราซื้อมาแม่นี้กับลูก
เออแม่นี้กับลูกครับ ใช่ครับแม่
ให้ไอถามราคาหน่อยเสี่ยเปียก
ราคาตอนนั้นเนาะครับ ราคาตอนนั้นซื้อแม่ลูกมานั่นหกแสนห้าครับ
อ่า หกแสนห้า
พร้อมพร้อมลูก
พร้อมลูกก็คือ
พร้อมลูกครับ
ลูกสี่เดือนก็คือลูกก็คือตัวทั้งหลังอะไรพี่น้อง
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ลูกตัวข้างหลังนี้เลยครับ
ติด ติดติดมากบ้านเฮาก็เอิ้นเป็นโคม
เอ่อแมนครับ
อ่าแม่แม่ลูกลูกได้สี่เดือนนะครับนี่
แมนครับผม ส่วนส่วนแม่นี่นี่ เอ่อเขาได้ลูกมาแล้วสองตัว
โอ้
ตัวตัวที่สองน้องไอ้ตาต้าตัวนี้ต้องถึงนี่ครับ
อ่าอ่า
เอ่อขายไปที่อำนาจเจริญครับ
ก็คือมาอยู่ที่นี่พอตัวนี้ออกเราผสมอีก
เอ่อผสมอีกแล้วก็ออกมาอีกแล้วครับ
ผสมอีก ผสมตัวไหนไว้ตอนนั้น
ผสมลูดอฟครับ
รูดอฟ
เออผสมลูดอฟแยกเพศ
แต่ว่าที่ว่าขายไปอำนาจใช่ไหม
ใช่ขายไปอำนาจแมนครับผม
ขายไปหลายวันไหน
ขายไปในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นครับ
เอาก็บ่แพงนี่
บ่บ่แพงครับ ราคางัวมันมันลงครับตอนนี้ก็เลยขายแบ่ง
แม่นบ่ จักเดือนขายแสนสอง
แบ่งเอา เอ่อหกเดือนเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนได้ครับเจ็ดเดือนครับ
หกเจ็ดเดือน อุ้ยมันก็ใหญ่เติบแล้วเนาะ
เอ่อ สีแดงเข้มกระดูกค่อนข้างใหญ่ครับ
แดง
เป็นวัวค่อนเป็นวัวเฟรมใหญ่อยู่ครับ เป็นวัวโครงสร้างดีตัวเมียครับ
ตัวเมียนะ บ้าพี่น้องแสนสองก็บอกแพงเลยพูดถึงพันธุกรรมชัดเจนขนาดนี้แล้วก็เป็นงัวนอกพร้อมนะครับ
ตัวเมีย <laughs> ครับ แล้วก็ตัว ตัวแม่ของเขาเนี่ย เอ่อจะคลอดสิ้นจะคลอดวันที่หก วันที่หกตอนนี้กรกฎาคมนะครับหกสิงหาครับ
ตัวไหน
กำหนดคลอดแม่แม่นี้แหละครับแม่นี้แหละครับ
นี่ใช่ไหม เดือนนี้กรกฎา
เอ่อวันที่หกเดือนหน้าครับ
หกเดือนหน้าป้าด
ครับ
คือคือตัวที่สามนี่อยู่ในในท้อง
ตัวที่สามเป็นเลดแมนครับ
ตัวที่ โอ้เลดแมนใช่ไหม
เออเลดแมน
อย่าบอกนะว่าแยก
แยกแยกอยู่ครับเลดแมน
แยก <laughs> ว้า
<laughs> ตัวนี้ผสมง่ายครับ
ว เหรอ
พี่หนุ่มครับใช่ครับ
โอ้
ตัวนี้เลี้ยงง่ายผสมง่าย
มาอยู่กับเรากี่ปีแล้วตัวนี้
เอ่อมาอยู่กับเรา ได้สองปีครับ
ได้สองปีใช่ไหม
สองปีครับใช่ครับ
ได้สองปีก็คือตอนนั้นติดติดมาประมาณสี่เดือนแล้วก็ลูกมัน
เอ่อลูกเดินตามมาใช่ครับ
ลูกอ่าลูกอีกตัวนึงเจ็ดเดือนขายไปแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ในท้องนี่นะครับก็เดือนหน้าคลอดพี่น้อง
ใช่ครับ ต้นเอาเชือกอ้ายนะต้น
หกแสนห้านะครับแต่ว่าให้ลูก หนึ่งสองสามสี่ตัวให้ลูกที่อยู่เนาะ
ตัวนี้ให้ลูก ปีปีละตัวเลยครับ
โอ้
ให้ลูกปีละตัว
งัวใหญ่ให้ลูกปีละตัวนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
อ่าปีละ ลักษณะแม่เขา เป็นวัวแดง ทั้งสายเลยครับ
อืม
แล้วก็ลักษณะโครงสร้างก็จะเป็นวัว ลำตัวที่ค่อนข้างยาว
อ่า
หลังแข็งตำแหน่งตะโหนกที่สวย
ครับ
เฟรมกลางๆไปหาใหญ่ครับ
เฟรมกลางๆนี่ถือว่าเป็นเฟรมกลางๆใช่ไหม
อันนี้กลางๆครับ
แบบนี้อ่ากลางๆเนาะไปหาใหญ่ นะครับนี่ นี่คือ งัวนอกนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับเสี่ยเปียกซื้อมาหกแสนห้าพร้อมลูกก็คือตัวนั้นนะครับ แล้วก็ลูกอีกตัวนึงก็
ลูกอีกตัวหนึ่งขายไปอำนาจครับเออขายไปอำนาจ
เพิ่นขายไปแล้วอำนาจแสนสองนะครับเจ็ดเดือนได้ขายแสนสองพี่น้อง
ครับ <laughs>
นะครับแล้วอีกตัวนึงนี่ก็ ห่วยเดือนหน้านี่อายก็สมารุ่นน้ำแล้ว
เออ
รู้หอดมือออกวันนี้เนาะ
สำหรับแฟนเพจ
อ่าอ่า
สนใจอยากจองหรืออยากดูพี่สาวเขาครับ
อ่า นี่นี่พี่สาวเขาเอามา
เอออยากดูพี่สาว เออ
จะพาไปดูพี่สาววันนี้เสียเปียกมา
เอาพี่สาว
อันนี้จะพาไปเบิ่งพี่สาวเขานะครับนี่
ครับ ข้างในเป็นเลดแมนนะครับข้างใน
นะครับ ข้างในท้องนั้นเป็นเรดแมน
เออเลดแมน
อ่านั่นนะครับอยู่ในท้องนั้นออกเดือนหน้าวันที่หกแม่นบ่
อ่าถูกครับ
วันที่หกนะครับตัวแต่แต่ว่าตัวนี้กี่เดือนนะพี่จำไม่ได้
ครับ ตัวนี้วัว ยี่สิบ ห้ายี่สิบหกเดือนครับ
ยี่ห้ายี่หกใช่ไหม
ครับตอนนี้ท้องห้าเดือนครับท้องโดน
เฮ้ย งัวยี่ห้ายี่หกเดือนท้องห้าเดือนแล้ว
ครับยี่สิบห้ายี่สิบหก
อ้าว
น่าจะยี่สิบเจ็ดได้ครับน่าจะน่าจะเล็งนี้ครับ
เป็น สองปีได้สมเป็นตามสายอยู่ตัวละพี่น้องนี่ขึ้นง่ายอยู่ได้
ขึ้นง่ายอยู่ครับ
เออขึ้นง่ายสมง่ายอยู่ได้นี่นี่สองปีเดี๋ยวเฮากะสิมาอยู่ทั้งนี้เพราะว่ามันย้อนแสง
อ่าย้อนแสง
สีมันอาจจะบ่ได้ปานใดนี่พามาเบิ่งพี่น้องนี่นี่บัตตานี่โอ้
เออแมนมันต้องมันต้องทางนี้
ตัวนี้ยี่ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเดือนเนาะท้องห้าเดือน
เออ
สมตัวใดไว้
ผสม โดนครับ
โดน
โดนหรือดอนก็ได้ครับ
D O L
ใช่ครับ
L ไหม
ใช่ครับ
อ่า
หกทับเจ็ดหนึ่งมั้งครับถ้าถ้าเบอร์ถ้าอันนี้จำไม่ผิดนะครับ
นี่ หกทับเจ็ดหนึ่งนะครับนี่พี่น้อง คืองัวอยู่นี่พันธุกรรมชัดเจนทุกตัวนะครับมีประวัติชัดเจนทุกตัวนะครับนี่
ตัวเขาเป็นลูก เอส จี ตองหนึ่งครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกตองหนึ่งเหมือนกันอ่าตัวนี้เป็นลูกตองหนึ่ง
ใช่ครับ
บาดหลังไหมพี่น้อง หลังตรงง่ามนะครับ
อันนี้ลูกแรกของแม่ เจ เอส แม่นำเข้าที่ว่านะครับ
อ่านั่นนั่นนั่นนะครับนั่นเป็นลูกแรกของของตัวนั้นนะครับนี่
ครับ
คือจังซี่นี่ ตอนนี้งัวอยู่ในคอกเสี่ยเปียกนี่กำลังแบบจะทยอยเกิดมาอีกหลายตัวเลย
แม่นครับ
บ่รวมถึงอันแล่นเล่นอยู่ในคอกใหญ่นั่นเด้
แม่นครับพี่หนุ่มแม่นครับ
เออนี่คือจังซี่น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 ี่อีกอีกสี่เดือนนี่เนาะ
เอ่ออีกสี่เดือนถูกต้องครับแม่นแม่นครับแม่นครับแม่นครับอีกสี่เดือน
มันได้ห้าเดือนเนาะอีกสี่เดือนเนาะ อีกสี่เดือนเขาก็ได้เห็นแล้วอย่าบอกได้ว่าน้ำเชื้อแยกเพศคือกัน
ครับ น้ำเชื้อแยกเพศอยู่ครับตัวนี้ครับ
แยกเพศอีกแล้วพี่น้อง
เป็นวัวสาวท้องแรก
เป็นว่าสาวท้องแรกนะครับนี่
ครับ พันธุกรรมดีเฟรมเอ่อวัวสาวท้องแรก ตัวนี้การันตีว่าเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ
อ่าเป็นงัวเฟรมใหญ่
อ่าตัวนี้เป็นวัวเฟรมใหญ่
คือลักษณะเด่นๆพิเศษก็เป็นงัวเฟรมใหญ่พี่น้อง
อ่าใช่ครับ
สมบูรณ์วัตถุส่วนข้อขา
เอ่อข้อขาแข็งแรงครับ
เท้านะครับ อ่า
แต่วัวไม่ได้อัดประกวด ก็สภาพก็จะประมาณ
อืมเพราะเป็นเป็นงัวท้องเนาะเลี้ยง
ประมาณนี้หน่อย ใช่ครับใช่ครับ
เลี้ยงเลี้ยงเอาลูก
เลี้ยงเอาลูกครับตัวนี้เลี้ยงเอาพันธุ์ครับพัฒนาสายพันธุ์
อ่าเลี้ยงเอาลูก อ่าเลี้ยงเอาพันธุ์ เอ้าว่าสิเลี้ยงเอาพันธุ์เลี้ยงเอาพันธุ์บัดตอนนี้เกิดมีพี่น้องเขาเห็นอยู่ในคลิปนี่
ยินดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจริงๆครับ
อ่าอ่า
ยินดีมากๆที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ที่จะแบ่งปัน
ทักคุยได้
แล้วก็ถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นสนใจจริงๆ
อืม อ่า
และอยากเลี้ยง หรือยังบ่ทันมั่นใจก็ให้เขามาศึกษาเบิ่งก่อนครับหรือไม่ก็ศึกษาทางเพจเลาะเป็นเลาะของพี่หนุ่มครับผม
อืมอืม อืม ได้หรือจะเป็นที่ Sabaidee
ได้ครับ
อ่า PW Ranch ก็มีเพจคือกันเด้เมื่อวานมาถ่ายเพิ่นคลิปนึงเพิ่นก็แชร์ไปโอ้คนแชร์ต่อหลายตัวล่ะขอบคุณเสี่ยเปียกหลายๆ
ใช่ครับ มี <laughs> เราเราเพจ ครับ
เสี่ยเปียกไออยากถามเนี่ย
ครับผม
ถึงคนที่อยากเข้ามาเล่นงัวงัวพันธุกรรมแท้ๆเนี่ยอยากให้เสี่ยเปียกอ่าเว้าหรือพูดถึงประสบการณ์ในการจะมาเล่นงัวสายประกวดเนี่ยเขาควรจะเริ่มจากหม่องใด
ครับ เอ่อถ้าเลี้ยงงัวนะครับ คือผู้เฒ่าหรือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าก่อนนั่นแหละครับ
อ่า
ถ้าจะเลี้ยงงัวก็ต้องปลูกหญ้าให้ใบงัวซะก่อน <laughs> ปกติงัวนี่คืออาหารของเขาอาหารหลักก็คือหญ้านั่นแหละครับใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่วัวสำหรับวัวประกวดมันก็จะอยู่อีกอีกอีกเวทหนึ่งเป็นวัวที่ค่อนข้างที่ต้องต้องกินเป็นพิเศษดูแลเป็นพิเศษหน่อยครับ
อ่า อืมอืม อืม
ส่วนรายละเอียดนะถ้าเกิดแฟนเพจที่อยู่ใกล้ๆนี่
อ่า
ยินดีให้ข้อมูลเข้ามาศึกษาที่ฟาร์มได้เลยครับ
ถ้าอยากจะเลี้ยงจริงๆโดยเฉพาะงัวสายประกวดเนี่ย
ครับ
เข้ามาเบิ่งก่อน
เขามาเบิงก่อนครับเขามาเบิงวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลวิธีการจัดการ
แนะ แล้วแนะนำได้ว่างัวเกรดใดที่เฮาสามารถส่งประกวดได้
ครับ เอ่อใช่ครับเบื้องเบื้องต้นนี่แนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้วิธีการ
อืม
แล้วก็ดูลักษณะพันธุ์
อืมอืม
ดู เบิงลักษณะทรงเนาะครับ
อืม
ก็ก็ดูได้
คืออย่างเสี่ยเปียกเนี่ยอยู่ในสนามประกวดมาเนี่ยเจ็ดปีเป็นอย่างต่ำ
แต่ อ่าใช่ครับ
ตามที่คุยกันคลิปที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
กับพ่อที่จะแนะนำพี่น้องเฮาที่มักหลงไหลในบามันเลือดร้อย
ใช่ครับ
อ่าสายประกวด
อืม
เกิดพี่น้องเฮาอยากได้งัวประกวดจักโตจังซี่
อ่าถูกครับ
อ่า
ที่
ครับ
ที่แนะนำได้การันตีได้ก็มีทั้ง ทั้งใบเซอร์ใบรับรองแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดก็คือเคยได้รับถ้วยพระราชทาน
อ่า อ่า
วัวแดงบามันพันแท้ครับ
นี่คือประสบการณ์นี่คือประสบการณ์
ใช่ครับเป็นโคยอดเยี่ยมสีแดง
เนาะ
เพศเมียสีแดงครับ
อ่า นี่คือประสบการณ์ของ ของเสี่ยเปียกนะครับ Sabaidee PW Ranch นะครับ ตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับผม
อยากได้งัวพันธุกรรมดีๆนะครับสายประกวดนะครับโครงสร้างดีๆว่าเอ๊ะอยากได้งัวเอาไว้จูงสนามประกวดจักโตเฮาควรจะเอาแบบใดเข้ามาหาเสี่ยเปียกได้เลย
ยินดีครับ
ยินดี
ยินดีครับพี่หนุ่มครับใช่ครับ
<laughs> จะไปดุยดุยดุยไปหาซื้องัวตามหมู่บ้านมาประกวดนี่มันสู้เขาได้อยู่บ่อันเสี่ยเปียก
<laughs> มันมันเอ่อตอนตอนนี้เนี่ยกะกะว่ากันตรงๆครับตอนนี้วัวพันธุกรรมดีๆนั่น แล้วก็วัวสวยๆนั่น มีกันทุกคนเลยนะครับ
อืมอืมอืม
มีมีกันทุกคนอีหลีอยู่ครับ
ครับ
ส่วนวิธีการจัดการส่วนวิธีการดูแลนั่นเอ่อมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะดูแลได้ได้
อืม
ได้เข้าสนาม
ดูแลให้มันสมบูรณ์
ได้ดีนะครับ แมนครับ
รวมไปถึงวิธีการฝึกการ การอ่าเขาเขาเอิ้นว่าจังไหนเข้าโรงเรียนแม่นบ่ ฝึก
เอ่อฝึกประกวดครับใช่ครับ
เดินอ่าฝึกประกวดอันนั้นต้องมีครบคือกัน
อืม
คลิปนี้ผมพามาเบิ่ง แม่งัวสายนอกพี่น้องว่า ส่งพันธุกรรมมานะครับ เอ่อเป็นจังใดนะครับนี่เสี่ยเปียกเอาให้เบิ่งแล้วนะครับว่าตัวนั้นแม่แม่เป็นงัวนอกงัวอเมริกา นะครับแต่ว่า
แมนครับ
มาส่งลูกอยู่บ้านเน่านี่
อืม
<coughs> นี่ลูกตัวไหนนะตัวนี้
ลูก เอส จี ตองหนึ่งทับหนึ่งครับ
ครับแล้วตี ตาเป็นของเราเรียบร้อย
อ่าโลโก้แบรนด์เป็น
พีดับเบิลยูเรียบร้อย
ใช่ครับเป็นของสบายดีเราเองครับ
เป็นของสบายดีแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ
ใช่ครับ เอ่อฤดูกาลที่แล้วนี่เดินประกวดในนาม พี ดับเบิลยู โลโก้แบรนด์เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ฤดูกาลนี้ ก็จะเดินในนามสบายดีกลุ่มอุบลบามั่น
อ๋อ
แล้วก็มีผลงานด้วยครับ
จะเดิน
มีผลงานเดินนะ
จะเดินเป็นกลุ่มอ่า
เดินตาม ไปในนามกลุ่มครับ
ในนามกลุ่มเนาะแสดงว่าปีนี้อาจจะยิ่งใหญ่กว่าเก่า
ปีนี้ก็ ส่วนสนามประกวดน่ะเขาจัดยิ่งใหญ่ทุกปีอยู่แล้วครับ
อ่า
ส่วนปีนี้น่ะ สภาพเศรษฐกิจเนาะครับพี่หนุ่มเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ต้องดูอีกทีว่าพี่น้องชาววัวของเรา จะจะส่งเข้าประกวดแบบ หนาแน่นคึกคักเหมือนทุกปีหรือเปล่านะครับ
อ่าใช่แต่ว่าทีมของเรานี่มันก็จะพูดถึงว่ามันจะ
ส่วนทีมอุบลเรายังยังยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่ครับ
น่าจะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเก่าใช่ไหม
<laughs> ยังแน่นอยู่
อ่า นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่พามาเบิ่งนะครับใน คอกงัวของเสี่ยเปียกนะครับสบายดี
ใช่ครับ
พี ดับเบิลยู Ranch
ครับ
นะครับ ยังมีเกรดประกวดนะครับที่รอฝึกนะครับเพื่อที่จะประกวดปีนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเป็นวัวที่เกิดอยู่ที่ Sabaidee PW Ranch ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเสี่ยเปียกเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจังใดเอาลงแล้วก็ช่วยแชร์ไปตั้งเพจของสบายดีนำ
ยินดีครับพี่หนุ่มยินดีครับยินดีครับ <laughs> นิดนึงนะครับนิดนึงอีกนิดนึงสำหรับสำหรับเลดแมนแล้วก็โดนนะครับสองแม่ลูกนี้ครับ
อ่าอ่า
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานทางทางเพจเลาะเป็นเลาะนี่แหละครับ
ก็ เลาะเป็นเลาะ ใช่
ถ้าคลอดอีกทีแล้วก็เดี๋ยวพี่หนุ่มเขาจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวไปไปมามามันบอกไกลกันบันไดเฮาอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลนิดๆ
<laughs> ครับห่างกันหนึ่งแยก
<laughs> ห่างกันหนึ่งแยก
<laughs>
กสิเที่ยวมาถ่ายมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่บ่ไกลกันพอดีคุยกับน้องเมื่อกี้ก็ตามสบายเลยลังเทื่อเสี่ยเปียกบ่อยู่จังซี่ก็ขออนุญาตกันไว้แล้ว
อ่าได้เลยครับ เออเข้าเข้าถ่ายอัปเดตได้เลยครับ
คุย แม่นี่ขอบคุณเสี่ยเปียกอีกรอบนะครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพบกันคลิปใหัม่เนาะเสี่ยเปียกเนาะ
ขอบคุณคร บ ครับครับผมครับผม
ขอบคุณครับ